Toyota Thailand ทำแบบนี้แล้วรถ Hybrid ผลิตไทยจะทำเช่นไร ประเด็นสำคัญที่น่าขบคิดไม่น้อยเลยก็คือ ผู้ผลิตรถญี่ปุ่นจะปรับตัวยังไงให้ทันกับการส่งเสริมมาตรการ subsidy รถไฟฟ้าสูงสุด 150,000 บาท ที่มีระยะแค่เพียง 3 ปีเท่านั้น และยังไม่รู้เลยว่าปีที่ 4 รัฐไทยเนี่ยจะยืดอายุการส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าต่อหรือไม่ เท่าที่เราได้ยินคำตอบมาก็คือค่ายญี่ปุ่นคงพยายามจะทำได้เท่านี้เท่านั้นจริงๆ คงไม่อาจสู้กับค่ายจีนที่พร้อม CKD ชิ้นส่วนรถไฟฟ้าพวงมาลัยขวาจากจีนแล้วมาผลิตในไทยได้ อีกทั้งต้องพูดตรงๆว่าค่ายรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่มี supplychain การผลิตชิ้นส่วนที่ไม่สามารถผลิตชิ้นส่วน EV ในไทยได้ทันที อีกทั้งค่ายรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่มีโมเดลรถ EV น้อยรุ่นอยู่ กลายเป็นว่าค่ายโตโยต้าเมืองไทยกลับปรับตัวกับกระแสรถ EV ในไทยได้ดีกว่าบางค่ายที่เคยเป็น EV leader ช่วงหนึ่ง เพราะทันทีที่รัฐไทยจะประกาศนโยบาย โตโยต้าก็พร้อมที่จะทำตลาด bZ4X ในไทย ทั้งนำเข้ามาล็อตแรก และเตรียมผลิตในไทยในอนาคตอันใกล้ ข่าวล่าสุดจากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลระบุว่า Toyota Thailand พยายามจะกดราคาขายปลีก bZ4X ให้ไม่เกิน 2 ล้านบาท เพื่อจะได้รับสิทธิ์เงินอุดหนุน 150,000 บาท แหล่งข่าวก็ยังระบุอยู่ว่าคนไทยมักนิยมใช้รถไฟฟ้าตัวท็อปมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวมากกว่า ทั้งนี้ถ้าหากแผนงานสรุปคร่าวๆเกิดขึ้นมาเป็นจริงแล้วก็ มันมีประเด็นน่าคิดคือ หากสมมติว่าโตโยต้าเกิดตั้งราคา bZ4X ไม่เกิน 2 ล้านบาทจริง ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวหรือมอเตอร์คู่ แล้วรถยนต์ Hybrid รุ่นท็อปที่ลงทุนผลิตในเมืองไทยหลากหลายพันล้านบาทจะทำเช่นไรล่ะ ในปัจจุบันโตโยต้าผลิต Camry Hybrid เพื่อการบริโภคในประเทศและเพื่อการส่งออก ก็มีvolume ถึง 10,000 คันต่อปี ซึ่งเป็นอัตราการผลิตที่คุ้มค่า โดย Camry Hybrid ตัวท็อปสุดจะอยู่ที่ 1,809,000 บาท มองมุมไหนอย่างไร Camry Hybrid ในไทยต้องได้รับผลกระทบจากการมาของ bZ4X ไม่น้อยเลย ถ้าหากตั้งราคาไม่ถึง 2 ล้านบาทในรถ EV แถมยังมีส่วนลด 150,000 บาท มีสิทธิ์ตั้งราคา bZ4X ไปทาบทับรัศมีของ Camry Hybrid แน่นอน ดังนั้นกลุ่มลูกค้าส่วนบุคคลที่ไม่ได้กังวลเรื่องวิ่งทางไกลระดับเหนือจดใต้ อย่างมากก็วิ่งทางไกลเฉลี่ย 300 กิโลเมตร เน้นภาพลักษณ์ทางสังคม มีสิทธิ์สูงมากที่จะสวิชจาก Camry Hybrid ตัวท็อปไปหา bZ4X มากกว่า เพราะด้วยความเป็นรถทรง SUV ที่มีความยาว 4.6 เมตร ซึ่งก็พอกับ Honda CR-V เรียกว่าศักดิ์ศรีในการซื้อใช้งานไม่ด้อยกว่า Camry Hybrid แน่นอน แต่ที่เหนือกว่าก็คือเป็นรถทรง SUV ล้ำสมัย และเป็นรถ EV ที่มีภาพลักษณ์ในหมู่วงสังคมที่เหนือกว่ารถ Hybrid แน่นอน แต่ถ้าหากเป็นลูกค้าที่เน้นการเดินทางไกลบ่อยๆ คงเลือก Camry Hybrid ไป จะ make sure ที่สุด เพราะ bZ4X นั้นมีระยะทางวิ่งโดยเฉลี่ยไม่เกิน 500 กิโลเมตร แต่อย่างว่าตลาด D segment ในไทยปัจจุบันก็หดตัวลงเยอะแล้ว เริ่มจะกลายเป็นตลาดเฉพาะกลุ่มกันไป เชื่อว่า Toyota Thailand ก็น่าจะมีมาตรการหรือคิดอย่างรอบคอบเลยว่า จะทำอย่างไรไม่ให้รถ2รุ่นเนี่ยแย่งยอดขายกันเอง ยังดีที่ว่า Camry Hybrid มีการผลิตในไทยมานาน 4 ปีแล้วไม่ใช่รถเพิ่งผลิตใหม่แต่อย่างใด จับตากันให้ดีกับมาตรการป้องกันแย่งยอดขายกันเองระหว่างรถ EV และ Hybrid ตัวท็อปครับ